สวัสดีครับผม Boad Projector นะครับ อันนี้ก็ส่งงานนะครับเป็นโคม Honda Msx นะครับ Msx ตัวเก่าทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยอยู่ที่ หก โคมนะครับ ลูกค้าเนี่ยสั่งโคมไฟหน้าใหม่นะครับ เบิกโคมใหม่เลยพร้อมติดตั้งโปรเจคเตอร์ไปนะครับ หก โคมนะครับผมเป็นทรงเหลี่ยม สาม โคม แล้วก็ทรงกลม สาม โคมนะครับ แล้วก็สีสันเนี่ยแตกต่างกันไปตรงนี้ดูดูจากในคลิปเอาแล้วกันนะครับผม สีมันก็จะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละโคม ตัวนี้พ่อค้าบอกก่อนนะครับว่าตรงเนี้ยลูกค้าเนี่ย สั่งตัวเนี้ยสั่งไปขายนะครับผมพ่อค้าก็ให้ราคาพิเศษไปนะครับ ตรงนี้นะครับเบ็ดเสร็จทั้งหมดเนี่ยหกโคมเนี่ยพ่อค้าคิดไปโคมละ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับผมพ่นดำไป ทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งหกโคมเลย ลองดูนะครับนี่ครับผม พ่นดำสนิทเลยนะครับ ตัวโคมโปรเจคเตอร์ด้วยนะครับ แล้วก็ตัว จานฉายเดิมของรถด้วยนะครับพ่นเป็นสีดำสนิทแบบนี้เลยนะครับ ทั้งหกโคมพ่นดำหมดนะครับ งานพ่นดำของทางร้านนะครับจะขัดก่อนพ่นนะครับ ผมไม่ใช่ อ่าอย่างบางร้านเนี่ยพ่อค้าเห็นที่ว่าทำมาเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะลอกล่อนออกเป็นแผ่นเลยนั่นคือไม่ได้ขัดนะครับ ผมเขาพ่น อ่าสีลงบนโครเมียมเลยเนี่ยสีมันจะไม่จับนะครับ จะไม่เกาะ อันนี้ทางร้านเนี่ยขัดก่อนนะครับ แล้วก็พ่นดำทั้งหกโคมเลยนะครับ ก็จะเห็นอยู่ที่พ่อค้าโพสต์รายอ่า งานนะครับ ว่าทำไปแต่ละขั้นตอนแต่ละขั้นตอนอันนี้โคมมาถึงเมื่อวานนะครับ เมื่อวานช่วงบ่ายๆพ่อค้าก็ จัดการเปิดโคมนะครับ ผมแล้วก็ไปพ่นดำนะครับ วันนี้ก็จัดการมาใส่วงแหวนตามสีที่ลูกค้าเลือกไว้นะครับ แล้วก็ ประกอบนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้เลยทีนี้ มันหกโคมนะครับ ตรงนี้พ่อค้าจะรีวิวไฟหน้าให้ดูทุกโคมเลยก็คงจะไม่ไหวนะครับ อีกอย่างหนึ่งตัว โปรเจคเตอร์ เอ อี เอส Bi-Xenon นะครับ ตัว สองจุดห้า นิ้วเนี่ยพ่อค้าก็รีวิวไปเยอะแล้วนะครับ ส่วนใหญ่ Msx เนี่ยจะติดตัวนี้กันเป็นส่วนมากนะครับ เพราะว่าสังเกตดูนะครับมันจะดูเต็มโคมนะครับ แล้วก็ดู สวยเหมาะกับ Msx มากๆนะครับผมจริงๆมันมีทรงใบพัดอีกทรงนึงครับ แต่ว่าลูกค้าไม่เอานะครับ เอาแค่เหลี่ยมกับกลมนะครับ นี่ตัวนี้เนี่ยลูกค้าสั่งไปติดรถตัวเองก่อนนะครับ แรกเริ่มเดิมทีที่ทักมาพ่อค้าเนี่ยสั่งไปก่อนหนึ่งโคมนะครับ ในราคาเต็มเนี่ยจะอยู่ที่ ประมาณ สองพันสี่ร้อย บาทนะครับผม สองพันสี่ร้อย บาทนะครับตอนอันเนี้ย เป็นราคาส่งนะครับหกโคมพ่อค้าให้ไปโคมละ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับจาก สองพันสี่ร้อย นะครับสั่งหกโคมพ่อค้าให้ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับผมอันนี้ก็ถือว่า อ่าจริงๆ พันเก้าร้อย เนี่ยต้องสั่งเยอะกว่านี้นะครับแต่ว่าอย่างน้อยๆก็สักสิบโคมพ่อค้าก็จะให้นะครับราคา พันเก้าร้อย แต่ทีเนี้ย อ่า ตัวเนี้ยเอาพ่อค้าพูดกันตามตรงคือลูกค้าเนี่ยไม่ใช่คนไทยนะครับผมยังไงก็คอมเมนต์กันอย่างสุภาพด้วยนะครับเพราะเดี๋ยวพ่อค้าจะ นำคลิปที่ลูกค้ารีวิวให้เนี่ย อ่ารีวิวแสงไฟหน้านะครับเอามาเปิดในคลิปนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยพ่อค้าบอกก่อนนะครับว่าให้คอมเมนต์กันอย่างสุภาพนะครับไม่ใช่ไปเหยียดเชื้อชาติกันนะครับผมลูกลูกค้าเนี่ยเป็น อยู่ติดทางฝั่ง กัมพูชานะครับติดทางอยู่ทางสระแก้วนะครับก็ค่อนข้างจะติดไปทางนั้นนะครับก็ ลูกค้าพูดได้ทั้งสองภาษานะครับภาษาไทยได้ภาษาทางกัมพูชาได้นะครับผมแล้วก็ เหมือนจะถนัดทางภาษานั้นมากกว่านะครับก็คุยกับทางร้านส่วนใหญ่ก็จะใช้การ ส่งเป็นไฟล์เสียงคุยกันนะครับจะไม่ค่อยได้ เป็นพิมพ์เป็นตัวหนังสือนะเพราะฉะนั้นพ่อค้าก็จะไม่แคปไอ้ตรงหน้าจอรีวิวมาให้ดูนะครับแต่ว่าจะเอาวิดีโอที่ลูกค้าส่งรีวิวมาให้นะครับแล้วลูกค้าถูกใจไฟหน้านะครับลูกค้าบอกว่าขอลองสั่งไปใส่รถตัวเองก่อนนะครับหนึ่งโคมเดี๋ยวถ้ามันดีจริงมันสว่างจริงนะครับจะสั่งไปขายนะพ่อค้าไม่ได้คิดอะไรมากตอนนั้นนะครับก็ทำไปตามปกตินะครับเพราะว่า เราจะไปเน้นให้มันสว่างกว่าปกติมันก็เป็นไปไม่ได้นะครับมันก็คือเลนส์ตัวนี้เหมือนกันนะครับเราทำไปให้เหมือนกัน ลูกค้าไปใส่แล้วถูกใจนะครับสว่างก็ติดต่อกลับมานะครับสั่งเลยหกโคมนะครับตกใจเลยนะครับพ่อค้าจะถึงกับหาซื้อโคมไม่ได้นะครับผมไป วิ่งไปที่ร้านอะไรที่ศรีราชาเนี่ยก็มีอยู่แค่โคมเดียวนะครับก็เลยต้องสั่งออนไลน์นะสั่งออนไลน์ก็ส่วนใหญ่บางร้านเนี่ยก็มีสองโคมสามโคมนะพ่อค้าสั่งโคมตัวนี้ถึงสามร้านด้วยกันนะครับมีสามโคมสองโคมแล้วก็หนึ่งโคมนะครับ ต้องแยกสั่งมาถึงสามร้านเลยเพราะว่าของมีไม่พอนะครับลูกค้าสั่งแบบใจหายเลยนะครับผมก็ตอนนี้พ่อค้าก็บอกกับร้านอะไรไว้นะครับว่ายังไงก็ติดไว้เยอะหน่อยเพราะว่า ทางนี้เขาน่าจะสั่งเรื่อยๆนะครับเพราะว่าสั่งไปขายนะครับผมแล้วรถรุ่นอื่นก็มีนะครับไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็น Msx นะครับสำหรับใครที่อยากจะนำไปทำเป็นธุรกิจต่อยอดนะครับผมก็ติดต่อมาได้นะครับถ้าเกิดสั่งเยอะเนี่ยทางร้านก็ให้ราคาพิเศษไปขายได้กำไรอยู่แล้วนะครับ โคมแบบนี้นะครับผมปกติเนี่ยจะอยู่ที่ สองพันสี่ร้อย บาทพ่อค้าแจ้งไปแล้วเนาะ พ่อค้าคิดไปในราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทอันนี้ลูกค้าไปขายเนี่ย ขายราคาเดียวกับทางร้านได้เลยนะครับ สองพันสี่ร้อย เนี่ยลูกค้าก็ได้กำไรโคมละห้าร้อยละถามว่ากำไรโคมละห้าร้อยอยู่ได้ไหมอยู่ได้สบายๆอยู่แล้วนะครับเราขายได้กำไรโคมละห้าร้อยเนี่ยแต่ทีนี้ว่า สำหรับคนที่เพิ่งจะทำใหม่ๆนะครับบางคนก็อาจจะ pre-order อันนี้ก็แล้วแต่นะครับแต่ถ้าสั่งทีละโคมเนี่ยพ่อค้าก็อาจจะลดให้ได้ไม่มากนะครับผมอ่าทีนี้หกโคมนะครับหกโคมเนี่ยโดยปกติเนี่ยพ่อค้าจะไม่ได้ให้ถึง หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย เนี่ยต้องสั่งในกรณีสิบโคมขึ้นไปนะครับสิบโคมนะครับอยู่ที่ราคาโคมละ หนึ่งพันเก้าร้อย แต่ทีนี้พ่อค้าถูกใจนะครับลูกค้าคนนี้ส่งรีวิวมาให้นะครับแล้วก็คือพูดคำไหนคำนั้นมากอย่างที่พ่อค้าบอกนะพ่อค้าไม่ได้คิดว่าจะสั่งจริงที่แรกนะครับคิดว่า ก็เหมือนกับว่าเหมือนพ่อค้านะเวลาพ่อค้าไปซื้อของออนไลน์เนี่ยบางครั้งนะครับพ่อค้าก็จะพูดกับทางร้านถ้าเราไม่มั่นใจนะครับแบบกลัวเขาโกงอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะพูดว่าเดี๋ยวขอสั่งอันนึงก่อนนะครับเดี๋ยวถ้ามันดีเดี๋ยวจะสั่งเพิ่มอะไรอย่างเงี้ยนะประมาณนั้นนะครับพ่อค้าคิดว่าจะเป็นประมาณนั้นไม่ได้คิดว่าลูกค้าเนี่ยจะสั่งจริงๆนะครับแต่ก็สรุปแล้วสั่งจริงนะครับโอนเงินทันทีนะครับผมไวมากพ่อค้าก็เลยโอเคให้ราคาแบบเต็มที่เลยนะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทพ่นดำให้ด้วยนะครับผม อ่าวงแหวนก็เป็นลักษณะนี้เลยอันนี้ลูกค้าก็ ไม่ได้ fix มากขนาดนั้นนะครับไม่ได้ fix ว่าจะต้องเป็นสีนี้สีนี้สีนี้นะครับแค่แค่ลูกค้าเน้นมานะครับจะมีสีเขียวมีสีฟ้ามีสีม่วงอะไรพวกนี้นะครับก็คือปนๆกันไปก็ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ นะครับ สวยนะครับพ่อค้าบอกว่าบอกเลยว่าสวยนะพ่อค้าจัดไปให้เนี่ยสวยทุกสีแน่นอนนะครับ นี่แบบนี้เลยโอเคครับผมทีนี้เรื่องไฟหน้าพ่อค้าไม่รีวิวนะครับแต่ว่าพ่อค้าจะให้ดูคลิปที่ ลูกค้ารีวิวไฟหน้าให้ย้ำอีกทีนึงนะครับผมในคลิปเนี่ยลูกค้ารีวิวมาแต่ว่าไม่ได้พูดเป็นภาษาไทยนะครับเพราะฉะนั้นคอมเมนต์กันอย่างสุภาพนะครับผมใครคอมเมนต์ ไปด่าไปว่าเขาตัวนี้พ่อค้าบล็อกนะครับแจ้งก่อน โอเคไปดูคลิปกันเลยครับ
អានេះភ្លើងជិតហើយនេះភ្លើងឆ្ងាយអូយប្រាំរយចិតសិបញាក់សាច់។
โอเคครับผมก็ประมาณนี้เป็นไงกันบ้างครับผมอันนั้นก็คือรีวิวจากตัวรถลูกค้าเลยนะครับที่สั่งไปติดรถตัวเองก่อนนะครับก่อนที่จะสั่งไปขายนะครับผมเป็น เป็นถือว่าเป็นพ่อค้าที่ดีนะครับพ่อค้าที่ดีเนี่ยจะต้องทดลองสินค้ากับตัวเองก่อนนะครับก่อนที่จะขายนะครับไม่ใช่ว่า สั่งมาขายเลยบางบางบางคนเนี่ย พ่อค้าไม่อยากจะเอ่ยนะครับอย่าง บางร้านก็แล้วกันนะบางทีสินค้าตัวเองเนี่ยตัวเองไม่ใช้ซะด้วยซ้ำนะครับแต่เอามาขายให้ลูกค้านะครับแต่อย่างรถพ่อค้าพ่อค้าบอกเลยพ่อค้าขับ อาร์ สิบห้า นะพ่อค้าก็ติดตั้งโปรเจคเตอร์นะพ่อค้า ติดมาตั้งแต่ยุคแรกๆที่พ่อค้าเริ่มทำเลยนะครับผมอืม ก็คือ ตั้งแต่เวฟนะครับเวฟก็ติดนะครับ อาร์ สิบห้า ก็ติดรถยนต์พ่อค้าก็ติดนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับไว้วางใจได้นะครับกับสินค้าของที่ร้านนะครับสนใจสินค้านะครับช่องทางการติดต่อพ่อค้าทิ้งอยู่ที่ซ้ายมือล่างของจอนะครับเห็นกันตรงนั้นแล้วก็พ่อค้าย้ำตรงนี้นิดนึงนะครับผมสำหรับลูกค้าที่ อยากจะสอบถามนะครับจริงๆพ่อค้าอยากให้ add ไลน์นะครับผม add ไลน์จะดีที่สุดนะครับแล้วก็พิมพ์คำถามทิ้งไว้เลยนะครับไม่ต้องแบบอ่า add มาถึงปุ๊บพ่อค้าครับแล้วก็รอพ่อค้ามาตอบบางทีพ่อค้าเนี่ยอาจจะไม่ได้ตอบแชททันทีทันใดนะครับผมเพราะว่าพ่อค้าเนี่ยทำงานคนเดียวนะครับอย่างที่พ่อค้าเคยแจ้งไปในหลายๆคลิปแล้วนะครับหลายๆคนเขาก็อาจจะชอบนะครับหลายๆคนก็อยากจะชอบร้านที่มีลูกน้องทำงานไวๆนะครับอ่าแต่หลายคนก็อยากจะชอบที่ว่าเจ้าของร้านทำเองนะครับพ่อค้าเป็นเจ้าของร้านนะครับพ่อค้าทำเองทุกขั้นตอนนะครับไม่ได้มีลูกน้องอะไรมาช่วยนะครับบางครั้งเนี่ยอาจจะมีบ้างนะเป็นพี่ชายนะครับมาช่วยแต่ว่า ก็จะเป็นใน คนละหน้าที่กันนะครับผมอย่างเช่นมาช่วยในกรณีมีรถมาติดตั้งที่ร้านนะครับก็ช่วยรื้อประกอบต่อสายไฟบ้างอะไรอย่างเงี้ยแต่การทำโคมไฟหน้าเนี่ยพี่ชายพ่อค้าทำไม่เป็นนะครับก็ทำคนเดียวเลย นะครับเพราะฉะนั้นนะครับการที่จะโทรมานะครับพ่อค้าก็อาจจะไม่ได้มีเวลารับนะครับบางครั้งก็อาจจะมีนะครับแต่ว่าถ้าโทรมาพ่อค้าไม่ได้รับต้องขออภัยด้วยนะครับแต่ถ้า add ไลน์นะครับแล้วก็พิมพ์สอบถามไว้เลยอยากถามอะไรสอบถามไว้เลยนะครับผมอยากติดตั้งโปรเจคเตอร์รถรุ่นอะไรปีไหนส่งรูปรถไว้เลยก็ดีนะครับส่งรูปรถที่ถ่ายเห็นไฟหน้าชัดๆนะครับพ่อค้าก็ ว่างปุ๊บมาเห็นแชทพ่อค้าก็จะไล่ตอบทุกคำถามที่ลูกค้าถามไว้นะครับผมมันก็จะสะดวกกว่าไวกว่านะครับแต่ว่าถ้าอยากจะโทรคุยกับพ่อค้าจริงๆนะครับผมเป็นช่วงประมาณหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มนะครับเวลาเนี้ยพ่อค้าจะค่อนข้างถือโทรศัพท์นะครับผมจะเป็นช่วงเวลาที่น่าจะติดต่อได้มากที่สุดนะครับแต่ว่าถ้าเป็นก่อนหนึ่งทุ่มหรือว่าหลังสองทุ่มไปหลังสองทุ่มเนี่ยคือติดต่อไม่ได้แน่นอนนะครับเพราะหลังสองทุ่มเนี่ยพ่อค้าเข้าห้องแล้วเนี่ยแล้วพ่อค้าลูกอ่อนนะครับผมพ่อค้าจะปิดการแจ้งเตือนทุกอย่างนะครับ เพราะฉะนั้นหลังสองทุ่มเนี่ยคือโทรหาพ่อค้าไม่ติดแน่นอนนะครับติดนะครับแต่ว่าจะไม่มีคนรับเพราะมันไม่มีเสียงนะครับแล้วก็พ่อค้าต้องปิดนะเพราะว่า ลูกอ่อนนะครับผม พ่อค้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พ่อค้าด้วยกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางร้านเราเอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ